เงินมันหาง่ายครับก็ เรื่องผู้หญิงก็มา ตั้งแต่นั้นมาก็ เลิกมวย ลองไปทำอย่างอื่นอีก แต่สุดท้ายมันก็กลับมาที่เดิม แล้วก็มีพ่อแม่คอยแบบ ให้กำลังใจเฮ้ยลองบางทีแม่บอกว่า ชอบตรงนี้ก็ลองขอกลับไป หาหัวหน้าค่ายสักครั้งก็ พอทีนี้ก็เริ่มต้นใหม่ แม่เป็นมะเร็ง แม่เป็นมะเร็งครับแล้วก็แกก็เสียไปก่อนเรากลับมาได้ประมาณ ไม่กี่เดือน ก็ พ่อเสียครับ เรามีท้อบ้างเชื่อว่าทุกคนมีท้อแต่ว่าเราไม่ถอยครับเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป ถ้าเราคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เรารักมากที่สุดก็คือว่าเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุด เอาให้ที่สุดไปเลยครับ เชื่อผมเถอะว่า ชีวิตมันต้องเดินต่อครับแล้วก็เราต้องทำทุกวันนี้มันดีที่สุดครับ ใครอยากรู้ว่าผมเป็นใคร แล้วเจอกัน
TheChampion มวยไทย